ขอเจริญพรแสงแรกของวันนี้ในรอบหลายวัน ทำให้แสงกระทบกาย มองเห็นเป็นธรรมะกับเงาเช้านี้ เมื่อเราสร้างสองสิ่งคือทั้งกรรมดี และกรรมไม่ดี ก็จะเห็นได้ชัดว่า เมื่อกรรมมากระทบเรา ทั้งดีและไม่ดี เหมือนบุมเมอแรงที่ขว้างไปแล้วมันก็เป็นวงเวียนย้อนกลับมาหาเรา สุดท้ายกรรมที่ใครสร้างไว้ก็จะกลับมาเป็นวงวนแห่งกรรม ถ้าหากว่า วันนี้หลายคนที่ยังสร้างแรงกระทบ เหมือนจิกตีคนอื่นด่าทอคนอื่น อย่าได้เหยียบเงากันท่านอย่าได้ย่ำเงากันกระทบกระทั่งและหลายคนก็ส่งเสียงรบกวนคนอื่น พยายามรบกวนคนส่วนใหญ่และไม่ทราบว่าเมื่อไรจะหยุดส่งเสียงรบกวนเสียที ก็ขอให้เราทุกท่าน นิ่งไว้เพราะว่าอะไรที่ใครทำไว้ก็ล้วนแต่เป็นกรรมของเขา และถ้าหากว่าชีวิต เขาคิดว่าทำสิ่งใดและยังโบยบินได้ยังมีความสุข เมื่อหากว่าขยะที่ซ่อนไว้ใต้เสื่อใต้พรมมองดูเหนือพรมจะดูเหมือนสวย แต่เมื่อวันหนึ่ง เปิดพรมขึ้นมาก็จะมองเห็นว่ามีสิ่งที่สกปรกซ่อนอยู่ใต้ล่างกรรมใดที่ใครทำไว้แล้วสุดท้ายมันก็จะกลับมาจิกตีมันก็จะกลับมากระทบกระทั่ง มันก็จะกลับมา ทำให้จะต้องเกิดกรรมแก่คนคนนั้น ทุกคนล้วนอยู่ภายใต้กฎที่เป็นธรรมชาติที่สุดคือกฎกรรม ดังนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายอยู่ในโลกของความเป็นจริงอย่างนี้ ธรรมะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเราที่พระองค์ ก็ไม่ทรงต่อสู้กับใครไม่ทรงหวังที่จะ สร้างการกระทบกับใคร ไม่สร้างการกระทบกับใคร ใช้สองพระหัตถ์ทรงงาน ด้วยความเหนื่อยยาก และ เพื่อความสุขความเจริญของลูกหลาน วันนี้ขอให้เราทุกท่านจงทำสิ่งใดให้เป็นมงคลกับชีวิต การอโหสิกรรมก็คือการตัดกรรมไม่สร้างกรรมเพิ่มไม่เสริมกรรมต่อแต่สิ่งใดที่ทำไว้แล้วมันก็เป็นกรรมไปแล้ว ไม่มีใครหนีกฎของธรรมชาติข้อนี้ได้พ้นเลย ก็ขอให้เราทุกท่าน จงได้เป็นผู้ที่ สร้างแต่สิ่งที่เจริญเจริญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ธรรมะวันนี้ ขอเจริญพร